Un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo.
ก่อนจะไปรับชมคลิปกันเซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีของทั้งสองกันก่อนเลยนะคะ ก็ของเจ้าแรกนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ CookieLand Shop นะคะ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เลยค่ะ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจไปดูที่ description ได้เลยนะคะทุกคน หลายครั้งนะคะ ทุกคนสงสัยไหมว่าไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์ไหนกิจกรรมไหนหรือโหมดไหนเนี่ยนะคะ เรามักจะเจอกับคุกกี้ Eternal Sugar วันนี้นะคะเซฟก็จะพาทุกคนเนี่ยมารู้จักกับตัวของคุกกี้ Eternal Sugar กันนะคะ เป็นตัวหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยสามารถไปกับเราได้ทุกๆด่านเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเซฟจะพาไปดูท็อปปิ้งและบิสกิตที่เซฟใช้ในแต่ละโหมดกันสำหรับตัวของน้อง Eternal Sugar นั่นเองค่ะทุกคน ถ้าพร้อมแล้วเนี่ย let's go ไปดูกันเลยค่ะ อันแรกกันก่อนเลยนะคะ น้อง Eternal Sugar กับการลงด่านนะคะ ไม่ว่าเราจะลงด่านไหนในปัจจุบันนะคะ เซฟแนะนำบอกเลยว่าตัวของ Eternal Sugar เนี่ยนะคะ เป็นตัวหนึ่งที่ damage เนี่ยวงกว้างนะคะ ลดการฟื้นฟูของ monster ได้อีกด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเป็นหนึ่งตัวที่สำคัญมากๆสำหรับใน part ของการลงด่านนะคะ เซฟเนี่ยจะใช้ Eternal Sugar นะคะ ไปกับเซตไหนเนาะนะคะ สิ่งที่เซฟจะใช้นะคะคือนี่เลย เป็นเซต cool time บวกกับบิสกิตที่เพิ่มความเสียหายธาตุพิษนะคะ ก็จะใช้เป็นเซตนี้เนาะในการลงก็จะเน้นเป็น cool time นะคะ แล้วก็เพิ่มความเสียหายธาตุพิษ เพราะว่าตัวของ Eternal Sugar นะคะ เป็นความเสียหายธาตุพิษค่ะที่เขาทำได้ ตัวละครของเขานะคะ มีข้อดีเนาะก็คือ 1 ดึงดูดนะคะ ตาตรึงนะคะ แล้วก็มันสามารถลดการฟื้นฟูของอีกฝั่งได้อีกด้วย และยังมีโล่พลังชีวิตอีกด้วยค่ะเป็นตัว damage หนึ่งนะคะ ที่เป็นสายระเบิดอยู่กองกลาง และทำ damage หมู่ได้ดีมากๆ แถมนะคะ เป็นตัวหนึ่งที่จะใช้ค่อนข้างบ่อยมากๆเลยค่ะนะคะ ตัวของ Eternal Sugar นะคะ เวลาเขาใช้ skill เนาะนะคะ เขาก็จะไม่โดน damage ใดๆด้วยแหละทุกคน เป็นข้อดีมากๆเลย แถมยังมี passive นะคะ เพิ่มพลังชีวิตสูงสุด เพิ่มการลดความเสียหาย ลด debuff และยังมีโล่พลังชีวิตอีกด้วยค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าเขาเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดีมากๆ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งสำหรับการลงด่าน แต่ถ้าลง arena ก็จะมีอีกเซตหนึ่งนะคะทุกคน ลืมบอกไปค่ะ ส่วนใหญ่เซตจะใช้คือเซตนี้นะ ก็คือเป็นเซต damage วงกว้าง 2 ตัว heal 2 และก็แทง1นะคะ ก็ตรงนี้เนี่ยทุกคนสามารถปรับเปลี่ยนกันได้หมดเลยสำหรับ Kingdom Arena นะคะ ที่จริงทีม meta มันก็จะเป็นเซตนี้เนาะ แต่ถามว่า Eternal Sugar สามารถใช้งานได้ไหมนะคะ เซฟก็ยังคงโดนบางทีมที่ใช้ Eternal Sugar ในการตีก็มีเหมือนกันนะคะ ซึ่งถามว่าเล่นได้ไหม ถ้าไม่มีเซต Lily Awake เนี่ยก็สามารถเล่นได้นะ ซึ่งใน part ของการ เล่น arena ในครั้งนี้นะคะเซฟก็จะใช้เป็นพลังชีวิตเนาะนะคะ แล้วก็เน้นเพิกเฉยต่อการลดความเสียหาย ตัว damage ส่วนใหญ่นะคะ เวลามาสู่ arena เนาะส่วนใหญ่เนี่ยเราจะใช้เป็นเพิกเฉยต่อการลดความเสียหายค่ะในการที่ ทำ damage กับอีกฝั่งหนึ่งนะคะออฟรอ cool time ก็ยังมีค่ะ นอกนั้นก็จะเน้นพลังชีวิตนะ ก็จะเห็นเลยค่ะว่าตัวของอินเทอร์ชูก้านะคะ พลังชีวิตค่อนข้างเยอะมากๆเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเปิดพลังชีวิตน้อยเนี่ย ทีเดียวก็อาจจะปลิวได้เลยนะ และนี้ก็จะเป็นเซตที่เซฟใช้ค่ะกับเซตนี้นั่นเอง เผื่อใครที่บอกว่า เฮ้ย หนูไม่มีเซลลี่อเวกทำไงได้บ้าง ก็สามารถใช้เซตนี้ได้ค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น in detail เพิ่มเติม เพราะว่าหลายคนนะคะก็คงมีในใจแหละว่าแล้วฉันเป็นผู้เล่นใหม่อ่ะฉันจะใช้คุกกี้ตัวไหนดีตัวไหนที่แบบไปแบบได้ทุกที่ทุกทางทุกเหตุการณ์นะคะ และในกิจกรรมหอคอยนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราใช้อะไรบ้าง นั่นแหละค่ะทุกคน ตึง เราใช้ Eternal Sugar นั่นเองค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็บอกเลยค่ะว่า Eternal Sugar ไปเกือบทุกโหมดจริงๆ หรือทุกโหมดแล้ววะ ไม่มั่นใจนะคะ ถ้าเป็นในโหมดนี้เนาะนะคะ ทุกคนเราก็จะใช้เป็น cool time บวก cri นะคะ ตัวท้ายก็จะเป็น cool time เหมือนกันค่ะ อันนี้พอดีเซฟเอาไปใช้อื่นๆเนาะมันก็เลยไม่มีนะคะ แต่ในส่วนของบิสกิตนะคะ เราจะใช้เป็นเพิ่มความเสียหายนะคะมี2อย่างเนาะจะใช้เพิ่มความเสียหายธาตุไฟฟ้าก็ได้ค่ะทุกคนนะคะ ให้กับ Eternal Sugar หรือจะเป็น cool time ก็ได้ แต่แนะนำว่าเป็นความเสียหายธาตุไฟฟ้าก็จะดีมากๆเลยค่ะอ้าว Eternal Sugar เป็นธาตุพิษไม่ใช่หรอ แล้วทำไมถึงใช้ไฟฟ้า เพราะเรามี buff ธาตุไฟฟ้าค่ะทุกคน มาพลังโจมตีธาตุไฟฟ้าให้กับเหล่าคุกกี้ที่อยู่ในทีม เพราะฉะนั้นแล้วคุกกี้ตัวอื่นนะคะเวลา skill เนี่ยก็จะมีความเป็นธาตุไฟฟ้าด้วย และพอมีธาตุไฟฟ้าธาตุไฟฟ้าก็ทำ damage แรงอีกนะคะ ตรงนี้มันก็เลยตอบโจทย์ในเซตนี้นั่นเอง เพราะว่าหนึ่งเลยค่ะเอฟเฟกต์ธาตุนะคะเซตไม่ชัวร์นะว่าตรงนี้มีผลมากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่ถ้าเกิดเราโจมตีด้วยธาตุนะคะ มันก็จะเพิ่ม critical อาจจะไม่ได้เพิ่ม critical ตรงนี้เนาะแต่อาจจะเพิ่มแบบ ความเสียหาย cri ตรงนี้ให้นะคะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าใช่ไหมแต่ว่าคิดว่าน่าจะช่วยแหละทุกคน แล้วก็นี่เพิ่มพลังโจมตีธาตุไฟฟ้านะคะทุกคน ก็มันไม่ถ้ามันไม่ได้ fix เป็นคุกกี้ธาตุไฟฟ้าเนาะก็แสดงว่าถ้าเราโจมตีไม่ว่าจะเป็นธาตุไหนแล้วออกมาเป็นธาตุไฟฟ้าเนี่ยก็น่าจะช่วยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับการลงหอคอยค่ะ ใครบอกว่าลงพลกิลไม่มี Eternal Sugar คิดผิดแล้วนะคะ เพราะว่า Eternal Sugar นะคะไปโผล่นะคะในส่วนของการตีบอสชะเอม ซึ่งการตีบอสชะเอมนะคะ เราก็ต้องใช้นะคะตัวของ Eternal Sugar ด้วยนั่นเองค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ถึงแม้ชีไม่ได้เป็น damage หลัก แต่ชีเป็นหนึ่งสำคัญที่ช่วยในการทำภารกิจในครั้งนี้นะคะ หรือการตีบอสในครั้งนี้นั่นเอง เราก็จะมี key หลักเนาะก็คือตัวของ น้อง เขาเรียกว่าอะไร <laughs> Black Forest ชื่อมันเยอะมากฉันจำไม่ถูกแหละนะคะอีเทอร์ชูก้าเนาะก็จะใช้เป็น cri บวกกับโจมตีนะคะ แล้วก็เพิ่มความเสียหายธาตุพิษไปได้เลยค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเซตที่เราจะใช้งานนะคะสำหรับครั้งนี้นั่นเอง นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเซตเหล่าเซตต่างๆที่อยู่เนาะ คือเซฟเคยทำเซตนี้ลงไปแล้วนะคะ ทุกคนสามารถกลับไปดูหน้าเพจหรือหน้าช่องได้เลยนะคะ เซฟทำไว้ให้แล้ว อันนี้เซฟพอดีว่าเอาท็อปปิ้งไปใช้ arena อยู่นะคะ เลยไม่ได้ย้าย โอเคนะคะสำหรับเซตนี้เนาะก็จะเป็นตัวของตอนนี้เลยค่ะ ก็จะเห็นนะคะว่าตัว Eternal Sugar เนี่ยทำท็อปปิ้งหลายเซตมากๆเลย เพราะว่าใช้ในแต่ละ part ไม่เหมือนกัน แต่มันจะหยวนกับ part ลงด่านได้ สมมุติเราใช้เซตนี้เนาะในการเล่นบอสกิล เราก็เอาเซตนี้เนี่ยไปใช้ในการลงด่านก็ได้ค่ะ ที่จริงลงด่านมันไม่ได้ fix ว่าต้อง cool time ขนาดนั้นเนาะแต่เซฟแค่แบบอยากให้มันใช้ skill บ่อยเท่านั้นค่ะทุกคนก็ลองปรับเปลี่ยนกันได้เลย โหมดลงพลกิลเรียบร้อยแล้วนะคะนั่นแน่ ศึกแห่งผู้พิทักษ์ชีก็ไปนะจ๊ะทุกคน นี่ค่ะชี and ทีมไฟฟ้า ทุกคนสังเกตไหมว่าทีมไฟฟ้าเอาจริงๆก็เล่นบ่อยนะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมหอคอยดาวนะคะ กิจกรรมตีบอสกิลที่เป็นบอสชะเอมเนาะเราจะเห็นน้องทวิสลี่และกิจกรรมของศึกแห่งผู้พิทักษ์อีกนะคะ ทีมทำคะแนนเนี่ยทีม meta นะคะ ก็ใช้ตัวของทวิสลี่ด้วยทวิสลี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่ไปเกาะสอยห้อยตามนะคะ ตัวของอินเทอร์ชูก้าอีกหนึ่งตัวเหมือนกัน แต่ในคลิปนี้เดี๋ยวเราโฟกัสตัวของอินเทอร์ชูก้ากันก่อนนะคะสำหรับการตีบอสเอ้ยใช่ตีบอสกิลสีลงตัวของศึกแห่งผู้พิทักษ์เนี่ยนะคะ มี2ส่วน ตรงนี้เราใช้บิสกิตที่เป็น cool time นะคะ cool time ล้วนไปเลยเราไปหาเอาจากตัวอื่นก็ได้ จะใช้เป็น cool time ล้วนก็ได้ หรือ cool time บวก cri ก็ได้ ถ้า cool time บวก cri ก็จะ damage เพิ่มขึ้นมาให้นะคะ ก็ใช้เป็นเซตนี้ได้ หรือจะเป็น cool time ล้วนก็ได้เหมือนกัน ทุกคนสามารถเลือกได้เลย แต่ตรงนี้เราจะใช้เป็น cool time หลักๆค่ะ เพราะว่าเราได้ buff จากตัวของจอมโจรแล้วเนาะสำหรับการเพิ่ม damage ธาตุและจากนกหวีดอีก เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ damage ธาตุเราล้นแล้วแหละ เราไปเน้น cool time ให้เขา skill ออกบ่อยๆจะดีกว่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นเซตหนึ่งนะคะ ที่ลงในส่วนของศึกแห่งผู้พิทักษ์สำหรับเซตนี้นะคะเซฟก็ทำคลิปไว้แล้วเหมือนกัน ทุกคนสามารถย้อนไปดูกันได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น cri ไปเลยก็ได้เนาะหรือ cool time ช่วยก็ได้นะคะ นี่ cool time ล้วนเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น cool time อีกเม็ดนึงแล้วก็ทัดเป็น cool time นะ ถ้าสังเกตนะคะบิสกิตของทวิสลี่ก็เป็น cool time เหมือนกันนะทุกคนทวิสลี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งค่ะที่มีท็อปปิ้งค่อนข้างเยอะ แล้วก็ตัวของ บิสกิตหลากหลายเหมือนกันนะคะ อ่ะ meta นี้ไปแล้วถามว่าสมรภูมิแห่งการพิสูจน์เนี่ยตอนที่เราลงเนี่ยเราใช้ไหมนะคะ เซฟจำไม่ได้แฮะถึงแม้ว่าจำไม่ได้นะคะแต่เซฟบอกเลยว่าถ้ามีก็จะดีมากๆยืนคู่กับตัวของนักธนูไปได้เลยค่ะเซฟบอกเลยนะคะว่า work อย่างแน่นอน ไม่ว่าก็จะเป็นปัจจักจับนะคะหรือหอคอยแห่งการเปลี่ยนแปลงหอคอยแห่งการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันอยู่ที่ request ในแต่ละชั้นเลยค่ะถ้าชั้นไหน request ธาตุพิษก็บอกเลยว่าน้องนี่ตอบโจทย์มากๆนะคะทุกคน อันนี้พอดีว่ามันอาจจะแบบตอบโจทย์ในแต่ละชั้นไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วอาจจะแบบ ก็ยังอยู่แหละใน meta ของหอคอยเค้กอันนี้เนี่ยแต่แค่แบบไม่ได้อยู่ทุกชั้นขนาดนั้นนะคะ episode พิเศษนี้คือไปเลยค่ะไปได้เลยค่ะทุกคนน้องอยู่แน่นอนนะคะอันนี้คือมันตาม meta ต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยนะคะ Eternal Sugar เนี่ย ไปกับ map ไหนก็อร่อยนะคะไปกับ map ไหนก็ตึงไปกับ map ไหนก็สามารถช่วยเขาผ่านด่านได้ค่อนข้างดีแถมเป็นตัวหนึ่งที่สามารถไปได้หลายโหมดมากๆเลยสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่นะคะถ้าเกิดไม่รู้ว่าจะเลือกตัวไหน Eternal Sugar ดีตัว Shadow Milk ดีหรือจะเป็นตัวของ Silent Salt ดีก็ถ้าคิดไม่ออกนะคะก็เป็นตัวของ Eternal Sugar ก็ได้เพราะไปได้หลายโหมดมากๆเลยคลิปนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการแนะนำน้องไปในตัวด้วยนะคะว่าน้องสามารถไปได้ทุกโหมดจริงๆนะคะยังไงก็ตามนะคะหากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เซฟด้วยนะคะอยากจะเห็นคุกกี้ตัวไหนหรือเพื่อนๆคิดว่าคุกกี้ตัวไหนเนี่ยนะคะไปได้หลายโหมดเหมือนกันคอมเมนต์ด้านล่างมาหน่อยเดี๋ยวเซฟพาไปรีวิวแต่ละตัวแต่ละโหมดและแต่ละท็อปปิ้งที่เหมาะสมกับแต่ละโหมดกันนะคะแล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย